ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน ไม่เจอกันหลายวันเป็นยังไงกันบ้างเออ นะคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าคุณ ตอนแรกกะว่าจะพักเสียง แต่เห็นว่ามันมีประเด็นเกิดขึ้นมากมายก็เลยตัดสินใจไม่พักแล้วนะเสียงจะเป็นยังไงก็ช่างแต่ว่าขอให้ได้มาเจอหน้ากันมาพูดจากันกับพวกคุณก็พอเนาะ ขอแบบตายในหน้าที่ขอตายใน อ้อมกอดพวกมึง โดยเฉพาะไม่กี่วันที่ผ่านมานี่มีเรื่อง โอ้มากมายผุดขึ้นราวกับเป็นดอกเห็ดเลย โดยเฉพาะเรื่องใหญ่ๆอย่างเรื่องไก่ อ่ะถ้าคุณเป็นคนใต้ ถามจากใจเลยคุณอยากได้ยินเรื่องอะไรจากปากลุงแกมากที่สุด ถามจากใจคนใต้ทุกคนเลยลุงตู่ลงไปเนี่ยคุณอยากได้ยินเรื่องอะไรจากปากแก ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องราคายางใช่ไหมที่คนใต้ทั้ง ทุกจังหวัดเนี่ยเขาอยากรู้ว่าตอนนี้ราคายางมันจะเป็นยังไงต่อไปมันจะดีขึ้นไหมอะไรยังไง แต่สุดท้าย ลุงบอกให้ไปเลี้ยงไก่ บ้านละสองตัวด้วย มึงนึกสภาพดูคนที่แบบ ถือป้ายไปต้อนรับอะลุงตู่สู้สู้ ลุงตู่สู้ตายเรารักลุงตู่ลุงตู่อยู่ยาว เป็นยังไงอะเจอให้ไปเลี้ยงไก่ สะใจไหมละมึง เดือดร้อนแม่งยัน พี่เป้าของกูอีกอะ ไก่จ๋า จำได้ไม่ว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนบอกให้ เลี้ยงไก่ บ้านละสองตัว ไก่จ๋า เจ้าอย่าได้หวาดกลัว เพราะแม้แต่ลูกวัว ยังร้องเรียกเขาพ่อ อ๋อ อะไรอะไรว่ายังไง คุยกันขนุงขนิ้งไม่สนสายตาใครยังกับพ่อลูกกันจริงๆ ขนาดวัวยังเรียกพ่อ ถ้าควายจะเรียกว่าอะไรอะ มา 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 อะอะไรจะว่าว่ายังไง แม่งถ้ากูอยู่ใกล้กูอุ้มไก่ไปด่าแม่งเลย มึงเคยได้ยินไก่ด่าไหมบัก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 ฮา บัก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 ฮา บัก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 ฮา นี่ไก่ไม่เท่าไหร่นะถ้าแมวทนไม่ได้นี่ด่าหนักกว่านี้อีกนะง้าว ง้าวอ้าวนี่แค่แมวด่านะถ้าเป็นตุ๊กแกนี่ หนักกว่าอีก ตับแมง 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 ไปเข้าเรื่องกันเถอะ มันก็เลยทำให้ผู้คนมากมายเนี่ยเขาพากันพูดถึง เยอะ มาก นะฮะแต่ที่ผมจะพูดถึงเนี่ย ผมจะพูดถึง น้องโฟกัส นะฮะเพราะว่า skill การฟาดของแกเนี่ย ถือว่าเป็นหนึ่ง ไม่เป็นสองรองใครหลังจากที่คราวก่อนเนี่ยฟาดน้องลูกหนังสะเทือนยันแม่ มาคราวนี้ฟาดพ่อสะเทือนยันลูก หน้าเฟซของเจ๊เนี่ยแกก็ได้โพสต์ข้อความสั้นๆขึ้นมาเพียงแค่สามบรรทัดอุ้ยชูผิด แม่งชูสามนิ้วขึ้นมาเดี๋ยวหาว่ากูเป็นกบฏอีก แต่ว่าความหมายนี่สุดจัดต้องยกให้นัมเบอร์วันเลย เจ๊แกบอกว่า ไปสอนให้ลูกเลี้ยงไก่ดูสิ บอกลุงตู่ บอกว่าให้ไปสอนลูกของตัวเองเนี่ยให้เลี้ยงไก่ดูสิ ถ้าลูกเลี้ยงได้เนี่ยค่อยมาสอนคนอื่น ถ้าลูกของลุงตู่เนี่ยสามารถเลี้ยงไก่ได้ลุงค่อยมาสอนคนอื่นบรรทัดที่สามไก่สองตัว เอาหงอนตีหน้า ตับแมง ตับแมง ปัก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 ฮา ปัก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 ฮา งาว งางาว คุณคิดว่าอย่างลูกของลุงตู่เนี่ยนะจะไปเลี้ยงไก่ ไม่มีทาง ใช่ไหมเพราะว่าเขาเกิดมาบน กองเงินกองทองเกิดมาก็มีเงินแบบ โอ้มากมายเป็นร้อยล้านอะ ใช่ปะใช้ชีวิตสุขสบายสำราญอยู่ที่ต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเรื่องอะไรเขาจะมาเลี้ยงกงเลี้ยงไก่แค่สองตัว นะฮะเรื่องพวกนี้เหมาะสำหรับ คนไทยที่แดกหลากหลาย เอ้าก็เห็นแต่ก่อน นะพูดจายกยอตัวเองบอกว่าคนใต้แดกหลากหลาย ใช่ไหมตอนนี้เป็นยังไง หายกระทั่งเหนียวไก่ แดกหลากหลายไหมล่ะมึง เป็นไงลุงตู่สู้สู้ ลุงตู่สู้ตายแหมลุงตู่อยู่ยาว แหมกูอยากให้อยู่ยาวเป็นยี่สิบปีเลย นี่แค่เจ็ดปีพวกมึงยังขนาดนี้ถ้ายี่สิบปีเนี่ย พวกมึงจะขนาดไหน ใช่ปะ สามบรรทัดสั้นๆแต่ว่ามันไปกระแทกกระแทกกระแทก ใจของเหล่าคนดีที่เป็น FC ของลุงจนแบบทรหดอดทนไม่ไหว เอาข้อความของโฟกัสเนี่ยไปโพสต์ที่ท็อปนิวโอ้โหเอะอะโวยวายบูลลี่กันใหญ่เลยบอกว่าว้าย ร้องทำเหี้ยอะไรวะ เนี่ยเสียงกูหายกับไอ้พวกเวรเนี่ยแหละ อีนี่โง่ไม่ยอมบอกใครแสดงความโง่ออกมา หาว่าโฟกัสเนี่ยแสดงความโง่ออกมาบิลเกตยังส่งเสริมให้เลี้ยงไก่ อ้างบิลเกตมึงออกมาแซะลูกลุงเนี่ยเขาจบเขาเรียนจบอะไรทำงานอะไรมึงเทียบกับเขาได้หรือเปล่าชอบนักประกาศให้ชาวโลกรู้ว่าตัวเองนี่โง่อ่ะหาว่าโฟกัสนี่โง่แล้วก็ยก บิลเกตขึ้นมามีหนำซ้ำยังบอกว่าเปรียบเทียบ ลูกของลุงเนี่ยเขาเรียนจบอะไรทำงานอะไร เออนั่นสิ มีใครรู้มั้งว่าลูกของลุงเรียนจบอะไรทำงานอะไร มีใครรู้ไหม กูก็ไม่รู้นะกูรู้อย่างเดียวคือแม่งมีเงินแบบเป็นร้อยๆล้านอ่ะใช่ปะ เออ พี่คนนี้เนี่ยแกบอกว่าอีโฟกัส นายกพูดถึงบ้านนอกที่มีพื้นที่เขาให้เลี้ยงไก่ไว้กินไข่เพราะไก่มันหากินเก่ง ไก่ไม่เหมือนควายต้องตัดหญ้าให้มันเอามาป้อนให้ถึงปาก โฟกัสคงไม่ใช้สมองและคงใช้แต่ใบหน้าถึงไม่เข้าใจคำว่าเศรษฐกิจพอเพียง เป็นยังไงล่ะมึงเศรษฐกิจพอเพียงมาแล้ว แต่เอ๊ะคนที่บอกเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไม่เคยเลี้ยงไก่ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม คนที่บอกเศรษฐกิจพอเพียงส่วนมากเลี้ยงอะไรเลี้ยงหมา แม่งตายมาทำอนุสาวรีย์ให้ด้วย ส่วนพี่คนนี้ แกก็บอกว่า ดาราบางคนเนี่ยโง่กว่าควาย ควายเนี่ยสอนไถนามันยังรู้และรักเจ้าของของมัน <laughs> ดูเดี๋ยวว่าควายรักเจ้าของอีก อีกคนที่ฟังนายกพูดแค่นี้เนี่ยไม่เข้าใจ ต้องเอาตีนควายตบปากแม่งมีเอาตีนควายตบปากด้วย ขอตบท้ายด้วยพี่คนนี้กันแล้วกันนะคุณเพราะว่าเซฟเสียงหน่อยกูแบบว้ายเมื่อกี้เนี่ย เสียงกูก็แทบไปแล้วนะพี่คนนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีแต่พวกปัญญาอ่อนเท่านั้นที่ไม่เข้าใจคำพูดของลุงตู่เรื่องเลี้ยงไก่ อ่าคนที่ไม่เข้าใจ คำพูดของลุงตู่เรื่องเลี้ยงไก่เนี่ยแกบอกว่ามีแต่พวกปัญญาอ่อน แต่เกษตรจริงๆเนี่ยเข้าใจดี คนที่เป็นเกษตรกรจริงๆเนี่ยเขาจะเข้าใจดีและเห็นประโยชน์ที่ลุงตู่แนะนำและรู้ดีว่าการเลี้ยงไก่เสริมจะน้อยมากตามสภาพพื้นที่ก็เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน อ่ารู้ดีว่าไม่รวยเหมือนนักการเมืองโอ๊ย <laughs> รู้ดีว่าไม่รวยเหมือนนักการเมืองโกงชาตินั่นไงนักการเมืองโกงชาติมาแล้ว ไม่รวยเหมือนนักการเมืองโกงชาวนานั่นไงจำนำข้าว ไม่รวยเหมือนพวกรับจ้างหาแสงอ้าวลุงศรีกูโดนอีก ตบท้ายพี่คนนี้สั้นๆง่ายๆบอกเด็กเปรต เพราะฉะนั้น อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วไว้เจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ